สวนธนบุรีรมย์ แหล่งสูดอากาศของชาวบางมด สวนธนบุรีรมย์เป็นสวนสาธารณะขนาดประมาณ 63 ไร่ ตั้งอยู่บริเวณถนนพุทธบูชา แขวงบางมด เขตทุ่งครุ และยังอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เดินเข้ามาไม่ไกลนะคะ ก็จะได้พบกับความเขียวชอุ่มของต้นไม้และดอกไม้นะคะ ซึ่งถือว่าทางสวนนะคะ ก็ทำความสะอาดได้อย่างเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ เดินต่อมาอีกนิดนะคะ จะพบกับลานแอโรบิกค่ะ ซึ่งปกตินะคะจะมีการทำแอโรบิกตอนเช้า แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยสามารถใช้เป็นลานกิจกรรมอเนกประสงค์ ตีแบดนั่งเล่นได้เลยค่ะ มีเส้นทางให้วิ่งรอบสวนเลยค่ะ ที่แพมไปนะคะจะเป็นช่วงเย็นซึ่งคนก็จะเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าคนมักจะมากันหลังเลิกเรียนหรือเลิกงานนะคะสำหรับ1รอบของสวนนะคะ ระยะทางนะคะจะประมาณ1กิโลเมตรค่ะ มีลำโพงเปิดเพลงให้ฟังรอบสวนด้วยนะคะ มูดดีเวอร์นอกจากลู่วิ่งที่เป็นจุดเด่นของสวนนะคะ ยังมีมุมกิจกรรมอื่นๆ อย่างเครื่องออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อ โต๊ะปิงปอง สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ก็มีลานเครื่องเล่นสำหรับเด็กอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีแปลงเกษตรอินทรีย์ ไว้เป็นต้นแบบของการปลูกผักเองอีกด้วย น่ารักมากๆ สำหรับ facility อื่นๆในสวนนะคะ จะมีอุปกรณ์ยืดเหยียดขวัญใจพี่ๆนักวิ่งอยู่โดยรอบสวนเลยค่ะ มีตู้น้ำดื่มอยู่ริมเส้นทางวิ่ง ถัดมาอีกไม่ไกลนะคะ จะเป็นห้องน้ำ ไฟสว่างไม่น่ากลัวค่ะ แล้วก็ยังมีที่นั่งพักข้างๆลู่วิ่งตรงนี้นะคะ ตอนเช้าเนี่ยจะเป็นที่รวมตัวของสภากาแฟค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะมีบอร์ดประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆภายในสวนค่ะ รีวิวจากผู้ใช้จริงค่ะ
ดีมากเลยค่ะ มากันเยอะๆนะคะสวนธนบุรีรมย์ไม่ไกลค่ะ ครบครัน มีกิจกรรมหลากหลาย
นอกจากสวนธนบุรีรมย์จะเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพกายแล้ว การมาเดินเล่น ฟังเสียงน้ำ ได้ใช้เวลาท่ามกลางพื้นที่สีเขียว ก็ช่วยเยียวยาจิตใจจากความวุ่นวายในเมืองได้อีกด้วย สำหรับเวลาเปิดปิดนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการได้ตั้งแต่ตี 4ไปจนถึง 3 ทุ่ม ผู้พิการสามารถนำสุนัขนำทางที่มีใบรับรองเข้ามาในสวนได้ด้วยนะคะ แถมให้อีกนิดค่ะ ตรงนี้คือห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ทุ่งครุค่ะ ซึ่งจะอยู่ติดกับสวนธนบุรีรมย์ตรงนี้เลย และข้างหน้าตึกนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับผู้มาใช้บริการค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ทั้งหมดที่แพมได้แนะนำให้แก่ทุกคนในคลิปนี้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในเวลาที่กำหนด มาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตด้วยกันนะคะ